แต่ว่าหนุ่ม
วันนี้มีเรื่องสุขภาพดีๆมาฝากกันค่ะ วันนี้เรามาเสริมสุขภาพให้ดีด้วยเห็ดหลินจือกันดีกว่านะคะ กับคุณตุ๊กตาคุณตั๊กและหมอจิ๋วสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
นะคะวันนี้ก็มาแชร์สุขภาพดีๆกันต้องบอกก่อนว่ากว่าจะมาพวกเราจะมาเล่าแบบนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันถึงขั้นวิกฤตนะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าปัจจุบันนี้โรคร้ายเนี่ยมันมาถามถามถึงตัวเราเนี่ยหรือว่ามาหาตัวเราเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากบอกคุณผู้ชมหลายๆคนว่ากว่าจะมาพูดได้เนี่ยมันมันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ทุกทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพดีกว่าเพราะว่าอย่างตัวตุ๊กตาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะคะต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเนี่ยซึ่งจริงๆปกติท่านเป็นคนที่แข็งแรงมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันหนึ่งท่านก็แบบล้มลงไปเลยนะคะล้มลงไปเราก็ตกใจคุณพ่อเป็นอะไรปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเบาหวานความดันหัวใจแล้วก็ไขมันอุดตัน
อืม
เป็นมาเป็นเวลาห้าปีโดยที่แบบไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนว่าเป็นเพราะว่าเขามันโรคพวกนี้เวลามันมามันจะเป็นเหมือนภัยเงียบอะค่ะมันไม่แสดงผลอะไรเลยวันที่คุณพ่อล้มคืนเดียวเข้าโรงพยาบาลคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะคะต้อง ต้องทานยาเยอะมากเป็นกำกำเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าน้ำตาลนะคะในเลือดเนี่ยสูงถึงสี่ร้อยซึ่งคนปกติทั่วไปเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยซึ่งคนปกติจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองร้อยแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยขึ้นสูงถึงสามร้อยเก้าสิบซึ่งมันสูงมากแล้วก็เส้นเลือดในหัวใจสามเส้นของคุณพ่อเนี่ยตีบ
อืม ค่ะ
มันทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าความดันเนี่ยสูงมากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนี่คือค่ายาแล้วก็ตัวยาที่คุณพ่อเนี่ยต้องทานเป็นกำกำต่อมื้อแล้วค่ายาเดือนนึงเนี่ยเดือนละ
อืม
สามหมื่น ที่เราจะต้องจ่ายแล้วก็เป็นตัวยาเมืองนอกซึ่งต้องมีคุณหมอสั่งเท่านั้นคือไม่สามารถจะไปเดินหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้คุณพ่อก็กินยาแบบนี้จนสามปีผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยน้องเข็มคือ
เออ
มันกลายเป็นว่าอาการของคุณพ่อเนี่ยทรงๆอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
น้ำตาลก็อยู่อย่างเงี้ยความดันก็สวิงไปสวิงมา
แต่สภาพจิตใจคุณพ่อคงไม่ค่อยดีเนาะ ต้องทานยาแบบนี้ทุกวันน่ะอืม
ไม่ดีค่ะ ไม่ดีคุณพ่อเนี่ยผอมลงทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็คุณพ่อทานข้าวไม่ได้เลยเพราะว่ายาเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูว่าเราไม่สบายกินยาแค่สี่ห้าเม็ดเรายังจะอ้วกแล้วอะแล้วนี่คุณพ่อต้องกินเป็นสิบสิบเม็ดปรากฏว่าจนกระทั่งคุณพ่อกินมาสามปีแล้วคุณพ่อบอกว่าหยุดรักษาเถอะ
มัน อืม อืม
เสียเงินไปก็เปล่าประโยชน์สงสารลูกปล่อยให้พ่อตายเถอะคือพ่อแบบ
อื
พ่อไม่รู้พ่อจะรักษาไปทำไมเมื่อมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเราก็แบบคนเป็นลูกอะพอฟังแบบนี้ไม่มีใครหรอกค่ะพ่อแม่เนี่ยเป็นดวงใจเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำคัญที่สุดในชีวิตของเราปรากฏว่ามีวันหนึ่งโชคดีมากได้มาเจอคุณหมอจิ๋วซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ได้มาสัมภาษณ์
ม ค่ะ
ผู้ที่เขาทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้แล้วเขาเป็นมะเร็งถึงขั้นที่ระยะสุดท้ายนะคะเป็นไตถึงขั้นแบบว่าไตอักเสบไปถึงขั้นฉี่เป็นฟองแล้วก็เป็นเบาหวานนะคะแบบความดันหัวใจเป็นแบบอัมพฤกษ์เป็นหลายโรคมากเขาเป็นหนักมากเลยนะ
อืม
เขาเป็นหนักกว่าพ่อเรางั้นเราเราให้พ่อเรากินได้ไหมเราก็เลยให้คุณพ่อตัดสินใจว่าคุณพ่อ เพิ่มอีกสักสองเม็ดได้ไหมกินเพิ่มเข้าไปจากอีกสิบกว่าเม็ดเนี่ยลองกินหน่อยลองกินเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้หน่อยปรากฏว่าคุณพ่อก็ทานไปไม่ถึงสี่เดือนบอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่น่าเชื่อมากคือระดับน้ำตาลมันค่อยๆลดลงจนแบบจากสี่ร้อยเนี่ยนะคะปัจจุบันนี้คุณพ่อเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกือบจะเป็นคนปกติแล้วคอเลสเตอรอลจากสามร้อยเก้าสิบก็ลดลงเหลือสองร้อยความดันก็ลดลงแล้วที่ประเด็นก็คือว่าเส้นเลือดในหัวใจคุณพ่อสามเส้นซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องทำบายพาสแน่นอน
อืม อืม อืม
คือปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจมันสะอาดขึ้นเพราะคุณพ่อเนี่ยต้องเจาะเลือดตรวจน้ำตาลตรวจไขมันอะไรเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ายาเนี่ยเหลือเดือนละ สองพัน จาก สามหมื่น และทุกวันนี้คุณพ่อทานยาไม่ถึงสี่ตัว
โอ
มันเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากว่าเอออยากให้เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้แง่คิดกับใครหลายๆคน
้
อืม
ที่ต้องดูแลสุขภาพแล้วเราก็มาทราบว่าแม่พี่ตั๊กเนี่ยก็เป็นคล้ายๆพ่อตุ๊กตาเหมือนกัน
ค่ะ
อืมก็เป็นเป็นโรคเดียวกันเขาเรียกโรคแพ็กเกจอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นโรคใดโรคหนึ่งไอ้อีกสองสามโรคมันก็จะมากันหมดอะไรเงี้ยแล้วพี่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้คนคนไทยเราจะเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้เยอะมากๆเลย
เออ มาหมด เยอะ
อืม
ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนจริงนะคะจะตายวันตายพรุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสดูแลสุขภาพได้ตั้งแต่เนิ่นๆควรจะดูแลซะพี่ต้องขอขอบคุณน้องตุ๊กตาด้วยที่เอาแบบว่าเรื่องดีๆมาบอกต่อๆกันอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็บอกว่าเออแม่พี่ก็เป็นเหมือนพ่อตุ๊กตาเลยเป็นทุกอย่างเหมือนกันเลยทุกโรคเลยแม่พี่เนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกแล้วแกจะทำแบบว่าพวกขนมเค้กอะไรเงี้ยคนแก่ทำขนมเค้กแล้วแบบยืนทำทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะเข่าเขาก็จะไม่ดีไปด้วย
อืม ค่ะ อืม เออ
อืม
และแม่พี่เนี่ยอย่างแบบว่าเป็นความดันเป็นหัวใจด้วยเงี้ยแค่เดินขึ้นชั้นสองเนี่ยแกเหนื่อยแล้วอะแกก็หอบหอบหอบแล้วเวลาจะมาหาพี่ทีอะไรเงี้ยจากพิษณุโลกมากรุงเทพเนี่ยก็ไม่สามารถขับรถเองได้ก็ต้องแบบว่าวาให้คุณนู้นคนนี้ขับมาให้อะไรเงี้ยแกไม่ไหวอะไรเงี้ยพี่เลยบอกว่าเออเนี่ยเล่าเรื่องของคุณพ่อตุ๊กตาให้แม่พี่ฟังบอกว่าแม่ลองทานหน่อยนะเพราะคุณพ่อ
เหนื่อยแล้ว อืม
อืม
ตุ๊กตาเขาเนี่ยพอทานแล้วเขาดีขึ้นแม่พี่ดื้อไง
อืม อา
อุ้ยต้องแบบว่าคะยั้นคะยอพูดตั้งนานกว่าจะยอมทานแต่ในสุดก็ยอมทานก็จัดโปรแกรมสองเดือนไปให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่ายังไม่ครบโปรแกรมดีเลยโทรกลับมาหาว่าเออส่งมาให้แม่อีกนะอืมอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เลยถามว่าเออแม่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แม่พี่ไม่ต้องทานแล้วยาไอ้พวกยาเบาหวานยาความดันอะไรพวกนี้แล้วข้อคือ
หยุดยาไปเลย
คือไม่ต้องทานแล้วอะพี่ก็รู้สึกอุ้ยดีใจอะไรเงี้ยเออแบบแม่สุขภาพดีขึ้นค่ะ
เออ เออ
แล้วก็สามารถขับรถมาเองได้นะโอ้โหนาง happy พี่ก็โอ้ยดีใจมากๆเลยแล้วก็น้าสาวน้าสาวของพี่ตั๊กเนี่ยแกก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีก็อย่างว่านะคนแก่เนาะไขข้ออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีแล้วก็แกเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็ลองจัดให้แกลองทานดูปรากฏว่าไม่นานเลยค่ะแกดีขึ้นเลยแกแบบว่ามาบอกพี่แบบด้วยความดีใจบอกคุณตาเนี่ยนะกินแล้วนะดีขึ้นมากเลยชอบผิวพรรณน้าก็ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมตอนนี้ก็คือทานกันทั้งบ้าน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม เออ ค่ะ
อืม
แล้ว
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่คุณตักนะต้องบอกตัวพี่เองก็เป็นเหมือนกัน
อืม เออ ๆ ๆ
คือว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะเจอคุณตุ๊กตาและคุณหมอดำรงเนี่ยให้ทางเห็ดหลินจืดสีแดงเนี่ยไปคือเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่คือจะไม่เคยกินไม่เคยเนื้อกองอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหเป็นพะเนินเลย
เออ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วไป
ๆค่ะ
ตรวจเลือดมาให้ดู
อืม
เดี๋ยวจะหาว่า สตอ
หรอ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 
ให้ดูให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าสตอ
อืม
แต่กันชัยก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเนาะอย่างที่นาง
นี่ ไม่เชื่อ
พี่
มาพูดเองนะ
กินยาก
หนุ่มเชื่อยากก็ถามตลอด
พี่หนุ่มก็เป็นคนเชื่อคน
นี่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 
ว่าพี่หนุ่มกินหรือยังอะไร
ยาก
เออเออ
เงี้ยแกก็บอกว่าไม่ได้
ดื้อ
ทั้ง
ทานตอนแรก
เมื่อเดือนที่แล้วคืออย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมเป็นคนที่มีภาวะของคนที่มีโอกาสจะเป็นเบาหวานได้เพราะคุณพ่อเป็นเบาหวานเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
กรรมพันธุ์ใช่ไหมฮะทีนี้น้ำตาลในตับเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบเอาไปเอาไปเอาไปละลายหรือไปอะไรได้อย่างเงี้ยมันก็เลยอยู่ในเส้นเลือดอย่างเงี้ยผมไปตรวจมาเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมร้อยหก
อืม
นะฮะซึ่งถ้าร้อยยี่สิบหกเนี่ยคือผมเป็นเบาหวานแล้วนะ
เออ
คือคือคุณหมอจะบอกเลยว่าร้อยหกเนี่ยคือภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน
เออใช่
อืม
นะครับนี่นะฮะชื่อผมเลยภูดิตกำเนิดพลอย
อื
นี่
นี
ม
่
เปลี่ยนชื่อมานะครับ <laughs> คอเลสเตอรอลเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบสอง แอล ดี แอล นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
อ๋อ
อืม
ไขมันในเส้นเลือดนะ
อ๋อ
ล่าสุดประมาณสัก สามสี่ วันก่อนไปหาหมอมาใหม่หลังจากนั้นกลับมาเครียดกินหลินจือนะฮะหลินจือสีแดงที่ให้ไปเนี่ย
อืม
ค่ะ
ดูแล้วกันนี่ นะฮะน้ำตาลเหลือเก้าสิบหก
อื
อืม
นี
ม่
อันนี้เรื่องจริงนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วนะภูดิตนะกำเนิดพลอยนะอ่า
อือหืออือหือ
แล้วดูนี่ คอเลสเตอรอลเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าต่ำกว่าเกณฑ์แล้ว
โอ้โห
นะฮะ แอล ดี แอล ไขมันเลวเหลือเก้าสิบสาม
อ่
นี
จากหนึ่งร้อย
า
่
เก้าสิบสามหายไปร้อยนึงอ่ะ
เออ
ดูดิ หลินจือสีแดงเนี่ยช่วยได้นะ
อ้าว หมอจิ๋วฮะทำไมประสิทธิภาพเยอะขนาดนี้
ค่ะ ค่ะก็คือเนื่องจากว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยค่ะมีงานวิจัยออกมารองรับทั่วโลกเลย ก็คือเห็ดหลินจือเนี่ยที่จริงมีร้อยกว่าสายพันธุ์แต่ตามที่จิ๋วเรียนมาจิ๋วจบแพทย์แผนตะวันออกมาแล้วก็จะรู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยที่ดีที่สุดคือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง งานวิจัยทั่วโลกช่วยระบุไว้ว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายก็ได้ชะลอวัยก็ได้ หรือว่าคนที่เป็นโรคไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจไขมันในเส้นเลือดภูมิแพ้ หรือว่าคนที่ต้องการบำรุงตับและไตก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายค่อยๆดีขึ้นได้
อืม
แต่ว่าการรับประทานเห็ดหลินจือแดงนั้นให้ได้ผลต้องคำนึงถึงการกระเพาะปลูกและกระบวนการสกัดเป็นหลัก
อืม
ด้วยเหตุนี้นายแพทย์ดำรงเลาหะพรสวรรค์จึงนำเข้าเห็ดหลินจือแดงจากเกาหลีเข้ามาในไทยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาในการรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงแล้วก็มีทีมแพทย์แผนตะวันออก
เออ
แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรวิเชียรที่คอยให้คำปรึกษาคุณค่ะ
ค่
ค่ะ
อืมนะฮะ
ะงั้นขอราคาเลยพี่ตุ๊กตา
ใช่ ได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเฉพาะแฟนๆรายการปากโป้งนะคะห้าสิบสายแรกนะคะที่โทรไปที่
ค่ะ อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดปกติแล้วโปรแกรมทานได้สองเดือนเนี่ยจะราคาอยู่ที่
ค่ะ
สามพันหกร้อย บาทวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทตกวันละแค่สามสิบห้า
อืม
บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมแลกกับการมีสุขภาพที่ดีนะคะเฉพาะห้าสิบสายแรกค่ะที่
อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยถ้าไม่ทันสายที่ห้าสิบเอ็ดขออนุญาต
ช้ำอ่ะ
เป็นราคาเต็มก็คือ สามพันหกร้อย บาทแต่ถ้าทันห้าสิบสายแรกนะคะรีบเลยนะคะโปรแกรมทานได้สองเดือนปกติ สามพันหกร้อย บาทวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทตกต่อวันนะคะแค่วันละสามสิบห้า บาทรีบโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ศูนย์ สอง สองเก้า เก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า ลูกตาเชื่อว่าทุกคนมีคนที่เรารักแล้วอย่างน้อยเนี่ยเราต้องรักตัวเองด้วย
อืม ใช่
ถูก
ถ้าเรารักพ่อรักแม่หรือว่ารักแฟนเรารักใครเราก็ต้องดูแลตัวเอง อยากให้เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า โปรแกรม สอง เดือนนะคะ เหลือเพียงแค่สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ตักมีอะไรฝากไหมฮะ
คือคนเราเนี่ยนะชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่าปล่อยให้มันสายเกินแก้นะคะ ตอนนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยรักสุขภาพนะคะ เพื่อคนที่คุณรัก
ครับผมที่สำคัญที่สุดนะฮะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องป่วยแล้วถึงมากินนะ
อืม
ใช่
คุณไม่ป่วยเนี่ยคุณจะต้องกินเอาไว้ก่อนมันจะได้
เออ ใช่ป่ะ
มอบให้น้องน้องเข็มไม่เอาใช่ไหมคะ
เสริมสร้าง
เอาค่ะ ขอบคุณค่
นี่พี่หนุ่ม
ขอบคุณครับ
ะ
จ้า
ผมจะไม่ไปเก็บที่บ้านแล้วผมจะกินตลอดแล้วตอนนี้
ไม่ให้หนูแล้วเหรอ <laughs> ค่ะ
ไม่ให้ละกินละกินละนะครับที่สำคัญที่สุดนะผมบอกเลยนะรีบสั่งตอนนี้นะครับเพราะว่านี่เป็นค่าเงินเดิมอยู่ที่ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าค่าเงินตอนนี้ค่าเงินลุกขึ้นแล้วเรา
เออ
ค่ะ
ไม่รู้จะได้ราคาอย่างนี้อีกเมื่อไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะสำคัญนะซื้อตุนไว้ก่อนก็ดี
ค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองสองเก้าศูนย์สามเก้าเก้าเก้าวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ
อีสออยน้ำมันสกัดเย็นห้าสหายเต็มคุณค่าเพื่อสุขภาพครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะใครมีเรื่องราวอยากให้นกระบอกเสียงให้นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมมีเรื่องราวอยากร้องเรียนก็ส่งจดหมายมาให้ที่รายการปากโป้งทางช่อง
ค่ะ
แปด สี่หนึ่งเก้าทับหนึ่ง ทรพร้าวสิบห้าถนนลาดพร้าวแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หรืออีเมลมานะครับที่ปากโป้ง แอท ไทย ซี เอช แปด ดอท คอม นะครับหรือจะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้นะครับ รู้สึกจะเป็นปากโป้งนะฮะ ซี เอช แปด ปากโป้งเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอ
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับ
เอาละค่ะ วันนี้เราห้าคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ